สวัสดีครับผมพี่น้อง ว้าย ห่างหายไปโดนนะครับเนี่ย วันนี้มาก็ทีมงานครับเนี่ย อยู่ต่อยังเวียนพี่น้อง โอ้ อากาศจะมาเสาร์วันอาทิตย์บรรยากาศดีๆครับ เนี่ย ป้านะพากันน้ำหาไปไปจุดนั้นเลย เดี๋ยวถาเบิ้งถาด่วนน้ำกันครับ ถ่ายเบิ้งพี่น้อง สู้ไม่เบิ้ง อยู่หิมซาครับเนี่ย เห็นว่าพี่น้องโอ้ ห้างใหญ่อยู่ได้ครับ โอ้ยดูพี่น้อง โอ้พี่น้องให้ดู ห้างใหญ่เติบครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกันนะว่าเสียวเนี่ยเลยเอาเนี่ยกูเวียนนะฮะ เอาใหญ่ครับ โอ้ โอ้พี่น้อง โอ้แบบใหญ่เลย ก็จะ
เฮ้ยมันบ่เขาแล้วมันอยู่แนวกันได้
เที่ยวมาเฮ็ดจุด
ตามมองอยู่ได้นี่ ไปถ่ายทั้งนอกกูได้นี่บ่เอาลง
มึงจูดแล้วกูจะขึ้น ขึ้นฟัน
โอ้
ฟันงามันเนี่ยมันเหลืองของมัน
พี่น้อง
ในคอนเทนต์อย่างดีเลย
โอ้ยนี่ครับมากับ เจียนหนูเขาคน
เขาจะบ่มาตอนเขาแถวนี้บ่
อืม
กามันหลาย
จะไปถึงหน้าน้องแก้ว พอเขามานี้บอกคนในทำอยู่แล้วบ่มา มันเซินไปเซินมาก็บ่มาต่อนี่
เอาถ้าเบิ่งตอนวิดีโอครับ นี่คือ การเฮ็ดครบเขานะครับ โดยเจ็ดโด ได้ได้ด้วย
ทอยหาหม่องดีทายเด้นี่
ใช่เลย บ่ถึงเดียว
มันเป็นตะถึงอยู่บ่แม่เศร้า
ไปลูกแบบแบบ
คือบ่ลูกแห้งเนาะไฟกัน
แม่บ่ตายอีกตัวแล้วนี่ นี่สู้ลงหุ่นอยู่บ่ ปลากินกันนั้นเลย
โอ้ยจูดหั่งซะก่อนแหน่จังขึ้นอย่าเพิ่งขึ้นไป
แบบแบบนี้ เอาใส่ถัง
เล็กๆอยู่เสืออยู่เสือ
อยู่เสืออยู่โตโอ้นะ
อยู่เสือข้างขวาหันเร็วๆ ข้างขวาหันใต้ขี้เหล็กแห่
บ่เห็นดิ บ่มี
เอาคือยัง
ไปก็ได้ ไปทางนี้ ดูเขาแบบแบบนี้
นี่หยังมันคือบ่ลุกซะแล้ว โอ้ยใส่น้ำมันหน่อยผมบ่จัก
บ่มีไฟแล้ว
เอาใส่เอาใส่เอาใส่
โอ้ยเจ้าอยู่ตัวเด็กมดนะนะ
เอาขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เอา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 ว้าย หั่งไม่บนเบิดซะแม่
เลิกอยู่บ่
ห่วยเลือกคือได ตัวหัว เป็นสุดแขนไม่โค้งเด้อ
นี่ก็
โอ้ยหาใหม่กอเขามาหาฟัง
เดี๋ยวหาอันนี้ก็ครับ เห็นแต่ดากไว้ตัวเดียว เออแม่เพิ่นนั่นก็
มันยังลงบ่
ตั้งงานอยู่เนี่ย นี่ ตั้งงาน คือโมมาเลย
ยังตัดงาบ่
เอาผ่าตั้งงานอยู่เนี่ย
ได้เลยผ่า
โมมาหรอกไม่ใช่
ตัดเนี่ยบ่กล้าเข้าไปเลย
มันมีตัวที่ตัวอยู่หานั่น
โอ้ยบ่กล้าเข้าไปดอก
เออเอาผ่าตั้งงาน
จ้ามสิได้พี่น้องทุรักทุเลคือกัน ดงกันในน้ำไปเลยครับ เพิ่งกู เอาผ่านี่ เคลียร์เคลียร์ออก โอ้ย เนี่ยบอกเอาเอาผ่านี่เคลียร์ออกกูนี่ตัว นี่ตัดขึ้นมาเป็นไง ตัดขึ้นมาเพื่อนนะกูนี่ตัว เนี่ยยังยังอยู่เลยนะ อู้เต็มเลย เต็มดีพี่น้อง นี่ผ่าผ่าเนี่ยผ่าเนี่ยไปเกี่ย ตัดตัดดีออกกันนะ
อืม ของมือ
ปตัดถึงไหมพี่โต เบื้องงาอยู่ เอาดึงขึ้นมาพี่ฮะ ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่
กูว่าเลยตัว เสียบน้ำกันน้ำปลา
เอาไปใส่
ตัดกระมุนมาเนี่ย
ไปใส่เอาถุงมาใส่ โอ้ยถาแดก โอ้ตัวนี้ผมมี ลูกเต็มครับปูนเต็มครับ หน้าโดดหน้าโดดโอ้เป็นไง อ่ะ จับใจ ลูกเต็มดีขนาดนี้ มันโตคุม โอ้ยขาที่สองพี่น้อง เ
คือตัวไง
เต็มมันดีขนาดนั้นครับ โอ้โห
เนี่ยมีข้างหลังเอาออก มีน้ำข้างหลัง
โอ้เต็มอยู่นะเดี๋ยวพี่น้อง คือเขาจูดเอาเนี่ยก็เว้นเนี่ยมันสิดีนะพี่น้อง พ่อแม่เพิ่นมันจะได้ไปเฮ็ดทางหมองอื่น
โอ้ ตายก็ตายบ่เบิด
พวกพวกไปหากินก็ยังอยู่ตั้งนอกอยู่ โอ้ย
เอ้าเบิดว่ะ
โอ้ เป็นไงวะ
ไป
ว้า เอาก็เอา ออกมาแล้วพี่น้อง เหงื่อแตกเหงื่อแตน
เอา เอา
พี่น้องคือ
เอา
เต็มถุง เดี๋ยวไปเบิ่งครับว่าเตะประมาณจะกิโลฮะ
พวกอันนั้นตัวเข้าไปหาอยู่หั่นข่อยก็บ่มีคนบ่ปาก
อืม นี่ครับ
พวกเจนกอก
สีเฮาไปเห็นมาโอ้เต็มดีขนาดนี้ครับ
ห้าหกคนน่ะมันปุ่นรอน้ำสาขอยขอยซองเบิ่งอยู่ขอยบ่ปากข่อย
ไหนมันบ่ยำเขาหั่น
ข่อยบ่เห็น จักดี
โอ้ยมันบ่ได้ยำไปปานใดได้แต่ไปยืนอยู่ข้าง
ยำแม่ขนม
โอ้ย
ไฟมันบอดบอดของผมที่บาทมาต้องไปสาวไม่บาทเนี่ย
หมูเพิ่นน่ะว่ามันยำหมูเพิ่นเว้ย
แบบอันนี้ครับ
ว่าโรคว่าไปสาวก็อยู่ไม่ทางเนี่ย ไฟมันมอยมอยลงไหวทางก็เปิดอาณาได้ มอย
ว้า นี่ก็
ข้างข้างเนี่ยแนมเพิ่งนั้นกับโมเมนต์บึ่นด้วย
เดี๋ยวนะ
มาแม่ลูกอ่อนบ่จักมันไปไกลหั่น
ผลงานเอาไปเนี่ย แบบพอได้กินอยู่ครับ แต่คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
จูนงาบ่ไหลเว้ย